เมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะก็ได้ฟังการอภิปรายแฉตับใหญ่เลยจากคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ฮะ อืม อืม
พวกรักชาติจนหน้ามืดนะครับไปเย้ยวเย้ยวเย้ยวไปด่ากันไปมาเนี่ยกับชาวบ้านเขมรตามชายแดนเนี่ยหรือว่าพวกน้ำลายฟูมปากตอนสสบางคนเขาพูดแทนคนไทยทั่วไปที่ค้าขายอยู่แถวชายแดนเขมรเนี่ยนะครับคือคนที่เขาทำมาหากินแถวนั้นเขาลำบากมาก
ใช่
เปิดใจฟังนิดนึงหรือเสียสละเวลาและสมาธิของคุณจูนมาฟังเรื่องนี้หน่อยได้ไหม
เออ เออ มันเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับพวกที่คุณไปกดโกรธมากๆนะครับทุกวันนี้โกรธถูกคนหรือเปล่า
please จริงอันนี้สำคัญมากคุณโกรธถูกคนหรือเปล่า
หรือว่าคนที่คุณโกรธอยู่เนี่ยมันต้องเป็นเบอร์ต้นๆที่โกรธจริงๆหรือไม่
แล้วไอ้คนที่คุณควรจะต้องโกรธไหมเนี่ย
เออ
มันกำลังปั่นให้คุณไปโกรธผิดคนหรือเปล่า
ครับผมถ้าคุณผู้ชมมาฟังอันนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมจะได้เห็นความจังไรที่แท้จริงอะประเทศเราเนี่ยแม่งโดนฮุนเซนยึดไปตั้งนานแล้วหรือเปล่า
เออ
แล้วไอ้คนที่ขายชาติให้ฮุนเซนเนี่ยมันก็อาจจะเป็นข้าราชการระดับสูงนักการเมืองพวกตลาดหลักทรัพย์
อืม
โดยเฉพาะกระทรวงการคลังนี่ตัวดีเลยนะครับ
อืม
เปิดใจฟังสักนิดนึง
ฟังรายละเอียดหน่อย
เข้าใจว่าปัญหาชายแดนมันทำให้ขึ้น
เออ
มันทำให้ไฟลุกมันทำให้ความรักชาติต้องการจะปกป้องอธิปไตยอะไรต่างๆนานาเข้าใจ
อืม เข้าใจ
แต่อันนี้จะไม่ฟังสักหน่อยแล้วฮะ
ช่วยมีสมาธิกับเรื่องนี้แค่แป๊บเดียว
อืม อืม
รายการนี้ย่อยให้ฟังง่ายที่สุดแล้ว
มา
จริงๆเครือข่ายฮุนเซนทำธุรกิจสแกมเมอร์ใหญ่มากครับ
ครับ
มูลค่าประมาณ สี่ถึงหก แสนล้านบาทครับ ใหญ่ขนาดที่ว่ามีมูลค่าเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของเขมร
ครับ
ธุรกิจสแกมเมอร์นี้นะครับก็คือ คอลเซ็นเตอร์ ที่มันโทรมาหลอกเงินคนไทยเนี่ยแหละครับ
เออ
อันนี้แหละ
ใช่ครับ
อืมเงินมันได้มามันก็ต้องมีที่ไปนะครับมันต้องถูกเอาไปฟอกไง
อืม
ด้วยความช่วยเหลือของนักการเมือง
อืม
ข้าราชการระดับสูงและหน่วยกำกับดูแลของไทยเนี่ยแหละครับ
อือฮึ
ที่บริการเขมรครับเอาเงินพวกนี้เนี่ยเข้ามาซื้อหุ้น ซื้อบริษัทหลักทรัพย์
อืม
ซื้อธนาคารในไทยครับตอนนี้นะครับเครือข่ายฮุนเซนเป็นเจ้าของหุ้นบางจากน่าจะเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
จะหู
และมีความพยายามเข้าซื้อธนาคารอิสลาม
ครับผม
และเข้าซื้อบริษัทที่กำลังจะขอใบอนุญาตธนาคารไร้สาขาหรือ Virtual Bank ด้วยนะครับ
ครับผม แล้วจากการแฉตับใหญ่ของคุณวิโรจน์นะครับคุณผู้ชมครับเครือข่ายที่ช่วยทุนเทาเขมรเข้าซื้อประเทศไทยเนี่ยนะครับผมคือน่าช็อกโลกมากที่สุดแล้วนะครับคนระดับปลัดกระทรวงการคลังอย่างนี้คนระดับรัฐมนตรีอย่างนี้โอ้โห แน่นๆสรุปว่ามันก็เอาเงินคนไทยที่หลอกมาจากคนไทยนั่นแหละไปซื้อบริษัทไทยฟอกเงินแล้วก็ยังได้กำไรของบางจากที่ขายน้ำมันคนไทยไปอีกด้วยครับ
และมันไม่ใช่แค่บางจากครับแต่มันเข้ามาซื้อหุ้นใน เอ็ม เอฟ ซี นะครับ เอ็ม เอฟ ซี เนี่ยเป็นบริษัทหลักทรัพย์ครับที่เอาตึกมูลค่า
อืม
สามพัน ล้าน
ครับ
มาขายให้ประกันสังคม เจ็ดพัน ล้านนั่นแหละครับ
อือฮึ
สรุปว่าเงินที่พวกกูพวกมึงเนี่ยนะครับส่งประกันสังคมครับสุดท้ายนะครับมันจะไปเป็นของอีฮุนเซนกับพรรคพวกของมันนะครับ
เออ ครับ ครับ
ซึ่งเงินที่มันเอามาซื้อ เอ็ม เอฟ ซี เนี่ยนะครับก็คือเงินที่มันได้มาจากการโทรมาหลอกเงินคนไทยอีกนั่นแหละครับ
ถูกต้องคุณผู้ชมครับ โอ้โห ขึ้นไหม ขึ้นยัง
เป็นไง
ขึ้นขึ้นเดี๋ยวดิ
รู้สึกกันยังรู้สึกกันบ้างไหม
ขึ้นดิ
มีอะไรปุดๆบ้างได้ยัง